10คำถามตัวละคร RoV กับทีมคอนเทนต์ ตัวละครแรก
เอ่มเป็น support หรือเปล่า
ใช่ครับ หนึ่งคำถาม
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นผู้ชาย อ่ะไม่
อ๋อ
ไม่ ไม่เชิงไม่เชิง
ไม่เชิงด้วย
เออเป็นผู้ชายอ่ะผมตอบให้ว่าเป็นผู้ชาย
ตายละเอ่ม อะไรนี่ <laughs> เออเป็นคนหรือเปล่า
ไม่ใช่คนครับ
เออมีขนไหม
มีว่า มีครับ
มีขน <laughs> เออ อะไรเนี่ยคิดไม่ออกอะเอามีอาวุธ มีอาวุธเป็นดาบหรือเปล่า
ไม่ใช่ดาบครับแต่มีอาวุธ
ใส่เกราะไหม
ใช่ใส่เกราะครับ
เป็นหมีหรือเปล่า
มีปะวะ
มีเล็กกูดวะ
แล้วคูณเหรอ
เอ้า อย่างนั้นแหละอ่ะประมาณนั้นพี่เป็นสัตว์พี่เป็นสัตว์ เป็นตัวสัตว์ตัวใหญ่ๆคล้ายๆหมีอยู่
เหรอ อืม ถ้าตอบเลยได้ไหม
ตอบเลยได้ครับ
ตีมี่
ถูกต้อง
เย้
<laughs> พูดและคุณออกมาทำไม
กูดู